สวัสดีครับนานานักตกปลาวันนี้มาพบกันกับผมอีกเช่นเคยครับ พามาเปิดดูหมายใหม่ครับ น่าจะเป็นเขาหว่านแหแล้วครับหรือหว่านแห เดี๋ยวมาลองตีกันดูครับ ว่าจะมีตัวไหม ไปชมกันครับ วันนี้มาหาเลาะดูหมาย เลาะไปเรื่อยๆครับ รู้จะมีตัวหรือเปล่า ไปชมกันนะครับ น้ำ ตัดแล้วนะครับ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ กบยางแจ็คโซครับ จะเอาขึ้นยังไงครับ มาแล้วครับ กบยางแจ็คโซครับ หมายใหม่ครับ เป็นป่าครับต้องสืบ ใช้สวยๆครับ นี่ครับ กบยางแจ็คโซครับ สุดยอดครับ กัดแล้วครับ เบ็ดหลุดมืออีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ ไอ้ป๊อกครับ เบ็ดหลุดมือด้วยเมื่อกี้นี้ไม่ถนัดเลยครับ ทำไงที่ตีถนัด ครับ กบยางแจ็คโซครับสีเขียวครับใบหลิวคู่ครับใบโม ไปชมกันต่อนะครับเมื่อกี้นี้เบ็ด วัดปลาเบ็ดหลุดมือสงสัยต้องเอา เชือกพันไว้แล้วครับ ไม่ค่อย work เลยครับ ตีปลาวันนี้ เบ็ดหลุดมือเฉยเลย ถ้าเป็นตัวใหญ่ทำไงเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่ผมว่าลากเบ็ดลงไปเลยครับลงน้ำเลยครับ ไม่ได้เรื่อง คนไม่ได้เรื่องเลยคน ขัดแล้วครับ มาอีกแล้วครับ อะไรกบยางแจ็คโซวันนี้ โอ้โห ทำแขนเลยครับ ช่อนเกลืออีกแล้วครับ กับกบยางแจ็คโซสีเขียว สองใบหลิวใบมูครับ โอ้โห ตีวนไปวนมาโดนอีกแล้วครับ เต็มปากเต็มคำครับยอดครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จัดมาสามแต้มนะครับ กบยางแจ็คโซสีเขียวครับ ก็ฝากผลงานไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ